มีทุเรียนครับในติดเนี่ยฮะ กล้า
ไอ้ตรงนั้นลองกองหมดเลยนะ
นี่ลองกองหมดแล้วครับ
คือแยกไม่ออกนะบอกตรงลองกองกัน
ไม่ได้
นะ
แต่หนูชอบกินแต่ลังสาดลอง
รถไม่พอใส่
รถไม่พอใส่ เอาไปได้น้อยขายหมด
เออนี่กระถางเนาะ
ที่บ้านปลูกลงกระถางออกตลอดเลย
เอารถน้ำตลอดตลอดอีเก็บอีก
ใช่ใช่มันเหมือนกับบังคับรากแล้วบังคับ สี่ต้นพอ
มะนาวมีไหมมะนาว
หาเอาไปลงกระถาง
มีมะนาวไหม
พอละมั้งปลูกไว้ค่ะพอแล้วค่ะลงกระถาง
เสื้อสีดำนะครับ จะเอาที่มีดอกติดเลยไหม
เอา
ไปปลูกอะ
ขอมะนาว
มะนาว
ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานใครขโมย ถ่ายรูปขโมย เอ้ยเงยหน้าหน่อยดิ คนเยอะเลยแหม จะมากไปแล้ว
ขับตามแล้วกัน
ใส่ชุดไทยล้อว่ะ
นี่เป็นกลุ่มอาชีพใช่ไหมครับ
เป็นกลุ่มอยู่รายแต่ว่าเรามาทำเป็นครัวเรือน
แล้ว เอาไปรวมที่ไหนฮะเวลาไป
ไม้ไผ่นี่แหละแต่มันมีหลายชนิด อันนี้มันไผ่ ไผ่นี่มัน เขาเรียกว่า
ไม้ข้าวหลาม
ไม้ข้าวหลาม
ข้าวหลาม
มันมีไผ่มันมีเยอะมันมีหลายอย่าง นั่นแหละ มันแห้งแล้วมันก็เบามันอยู่ในป่า
สั่งเขา อันนี้คือสัญลักษณ์ลับแล
ไม้กวาดลับแลจะต้องมีผ้าแดง
แล้วจะเป็นสีอื่นไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ มันเป็นเอกลักษณ์ ตำนาน คือ เมื่อก่อนนะ เมื่อครั้งก่อนเนี่ยร.5น่ะท่านเสด็จมาลับแลใช่ไหม ท่านนายอำเภอเนี่ย ก็ไม่รู้จะเอาอะไรถวายเป็นสัญลักษณ์ของลับแลนี่เลยเอาไม้กวาดแต่ไม้กวาดมันเป็นของสั่ง แล้วผ้าแดง ก็เลยเอาผ้าแดงใส่ไม้กวาดแล้วก็ถวาย ร.5มันก็เลยเป็นตำนานว่าไม้กวาดลับแลจะต้องมีผ้าแดง
เริ่มมาตั้งแต่ตรงปลายมัน
อย่างนี้กวาดแล้วหลุดไหมคะ
ไม่หลุดนะไม่หลุด
ซื้อมา40 บาท
มัดละแต่ว่า แล้วมัดนึงได้เยอะไหม
ได้ห้าอัน มัดได้ห้าด้าม
ขอบคุณมากครับบอก ถ้าเหลาเลยเหลาไปเรื่อยๆ เหลาไปเรื่อย
พูดเองอ่ะ อ๋อไม่สองมือเลย เอาไว้ตั้งหลังลุงเลี้ยงนี่
มองกล้องแล้วเดี๋ยวมีดบาด
เอาเหลาไปเรื่อยๆฮะเหลา
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว
คิวบอกว่าอย่างเงี้ยเลย
คนเดียวเล่นคนทั้ง
หน้า
แล้ว
โอเค
กูเหมือนวันนี้
มากเลย
กูเหรอ หน้า
ใช้ผิวไผ่
ไม้ไผ่
อันนี้ไผ่
ในป่า
ไผ่ช้าง
ไม้สัง ถ้าทางอีสานก็เรียกไม้สังไผ่ ไม้สัง
ตะกร้าสำหรับ ใส่อะไรฮะ
สารพัดอย่าง
สารพัดอย่างนะ
ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง วันหนึ่งได้กี่อัน
แ
สองอัน เหรอเต็มที่แล้วนะ
จะขึ้นไปตัดมาได้
วันหนึ่ง ได้สองอัน
เองไปหาเองนั่งเราเองหาเอง
ไม่ขายอีก
ใช้ ล้วนๆเลยเนาะ
ที่นี่ลง มันพองขึ้นนะ มันจะเหมือนกับไอ้ที่เราเก็บว่าวอะ คล้ายๆเหมือนกับว่าว พิซซ่ารับแหละ
อันนี้ขายส่งเหรอครับ ขายเฉพาะในหมู่บ้านนี้เหรอ วันต่อวัน อ๋อขายดีไหมฮะช่วงนี้ ก็ขายได้เนาะ อันนี้ทำมานานหรือยังครับ เหรอ อันนี้เป็นงานอดิเรกใช่ไหมฮะงานเสริมนะฮะ อ๋อ รายได้เสริม ปกติคนเยอะไหมฮะมาขายเนี่ยมาซื้อ เยอะ
มาเนาะ โทษโทษนะไป หัวหน้ามาก่อน
จ๋า